รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ห้า เกษตรามหาสิทธิโชค แถมด้วยอาทิตย์มหาจักรนะครับ ครับโปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ก็จังหวะนี้นะครับ ช่วงนี้ดาวศุกร์นะฮะก็ จรออกเข้ามาอยู่ในภพสุภะแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมาก็จะลำบากพอสมควรทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวเข้าไปอยู่ในภพมรณะนะฮะก็คงมีอาการเจ็บป่วยกันอยู่บ้างพอสมควร แต่ตอนนี้ดีแล้วครับนะฮะพอออกมาจากจุดนี้ได้เรื่องต่างๆ มันก็คงจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆโล่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามาอยู่ในภพที่ดีและภพสุภานะครับ ก็จังหวะนี้ก็คงมีเรื่องให้ทำเยอะมากหน่อยนะครับ เพราะว่าอาทิตย์เนี่ยครับดาวอาทิตย์มีความเป็นมหาจักรนะครับ การเป็นมหาจักรของดาวอาทิตย์คราวนี้เนี่ยมาเป็นมหาจักรนะครับ <laughs> อยู่ในภพลาภะเสียด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีการกระตุ้นจากดาวเสาร์ที่อยู่ตรงกันข้ามนะครับเป็นคู่ธาตุไฟกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่าอ๋อยังมีดาวจากภพสุภะเนี่ยเข้ามาอยู่ร่วมด้วยอีกนะครับ เราเป็นคู่สมพลด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องลาภเรื่องผลเรื่องอะไรต่างๆ ที่จะทำหรือเท่าก่อเกิดเนี่ยมีมากๆนะมีเยอะๆเลยฮะในจังหวะที่ดีที่เดี๋ยวว่าจะเหนื่อยอยู่สักหน่อยเท่านั้นเองนะในเรื่องที่จะต้องทำนะในเรื่องที่จะต้องต้องเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับสำหรับชาว ลัคนาราศีตุลนะครับ ก็ความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องหรือความเหนื่อยยากต่างๆ เหล่านี้แน่นอนก็คงจะต้องเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับ ในกรณีที่เอ่อเรื่องราวเนี่ยพุ่งเป้าไปที่สมาชิกในครอบครัว แต่ถ้าหมายรวมไปถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นรถรา ยานพาหนะบ้านช่องอะไรต่างๆ เหล่านี้โอกาสที่จะได้โอกาสที่จะมีเนี่ยถือว่าสูงทีเดียวนะครับนะฮะก็เรียกได้ว่าจะทำเรื่องทำอะไรตอนนี้เนี่ยเร่งได้นะทำได้เลยนะฮะไม่ไม่ต้องรีไม่ต้องรอกันเลยทีเดียวนะครับจริงอยู่นะครับถึงดาวพฤหัสนะอาจจะมีความเป็นอริอยู่บ้างมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ให้การสนับสนุนนะครับบางท่านอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในช่วงตรงนี้นะครับ แต่ขอให้อดทนไปสักนิดหนึ่งนะครับขอให้อดทนไปสักนิดหนึ่ง เพราะว่า เดี๋ยวช่วงประมาณปลายเดือนหน้าเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเขาเองก็จะมีการถอยหลังนิดๆแล้วนะฮะถอยหลังนิดๆแล้วเรื่องปัญหาเรื่องอะไรต่างๆ ก็อาจจะค่อยๆซาไป แต่ไม่ใช่ว่าปัญหามันจะหายไปหมดแล้วนะครับ คือการที่เราต้องต้องเผชิญกับปัญหาหรืออยู่ในปัญหาอะไรบางอย่าง ซึ่งผู้ใหญ่สร้างขึ้นเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งพอผ่านเรื่องราวไปแล้วเนี่ยไอ้ผู้ใหญ่คนนั้นแหละครับบางทีนะพอพฤหัสมันเดินไปอีกช่องหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นราชาโชคเนี่ยดีท่านจะได้รับผลประโยชน์ที่ดีนะฮะโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเผชิญกับเรื่องราวหรือความยากอะไรขนาดไหนในช่วงนี้เนี่ยผมแนะนำว่ายังไงก็ขออย่าเพิ่งถอยหลังหนีนะครับอย่าเพิ่งถอยหลังหนีนะครับขอให้มีลูกอึดนะฮะมีลูกอึดนะมีลูกอดมีลูกทนนะครับก็ยังไงเนี่ยตัวคู่ของท่านเนี่ยก็คงจะพยายามปลอบโยนท่านอยู่ไม่น้อยนะครับที่จะทำให้ตัวท่านเนี่ย ทั้งอึดทั้งอดทั้งทนนะฮะที่จะผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปให้ได้นะครับก็มันก็ยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะภาวะภาวะในในที่ท่านกำลังเจออยู่เนี่ยนะฮะก็ยังมีดาวราหูมาเล็งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือยังมีดาวมฤตยูเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพมรณะด้วยดังนั้นเนี่ย ก็มันจะมี เรื่องในหลายมิติทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับในเชิงสุขภาพหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของหน้าที่การงานนะแต่ไม่เมื่อมันเป็นเรื่องเลี่ยงไม่ได้ก็แนะนำให้ค่อยๆสู้มันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความสามารถนะครับเพราะว่าผมมองว่าสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ยังไงเรื่องการที่จะ ต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆปรับตัวนะค่อนข้างรวดเร็วนะฮะเรื่องที่ว่าไม่ไม่ยอมถอยใครเหมือนกันนะไม่ถอยให้ใครเหมือนกันนะเพราะว่าการเป็นคนที่เป็นชาวธาตุลมเนี่ยจะมีการปรับตัวต่อต่อเรื่องราวอะไรต่างๆได้ง่ายนะฮะดังนั้นเนี่ยถึงจะรู้ว่าจะมีเรื่องนะฮะมีอะไรต่างๆรออยู่เนี่ยบางทีก็ยังไปเลยนะฮะยังไปแล้วก็ยังทำเข้าเข้าไปเนี่ยรับเรื่องรับราวอะไรต่างๆเหล่านั้นเอาไว้นะฮะก็ถือได้ว่าเป็นคนกล้าหาญแล้วก็ในเรื่องของการตัดสินใจนี่ผมถือว่าเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับ จังหวะตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีดาวเกตมากระทุนอยู่ในภพบริวารด้วยดังนั้นเนี่ยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบริวารก็คงจะมีมาทำให้เอ่อเกิดปัญหา ทางจิตใจหรือทางร่างกายกันอยู่บ้างเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ ต้องอดต้องทนกันเยอะๆมากๆนะครับแต่ผมเชื่อนะครับว่าความสามารถนะของชาวลัคนาราศีตุลจะพาให้ตัวของท่านเองเนี่ยผ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปได้แน่นอนครับครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับไพ่ออราเคิลนะครับมาร่วมในการออกคำทำนาย มีคำถามหรือปัญหาอะไรอยู่ในใจก็ลองคิดดูนะครับเสร็จแล้วก็ตั้งจิตนะครับเลือกไพ่มาจากกองทั้งสี่นะเลือกมาหนึ่งกองนะครับผมผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับคำพยากรณ์จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจได้นะครับครับกางมาตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับก็สำหรับท่านที่เลือกไพ่ได้กองที่หนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่า ท่านเป็นคนที่มีความเด็ดขาดนะครับ <laughs> มีความเด็ดขาดนะในการตัดสินใจในการตัดสินเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยท่านก็จะสามารถทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันสำเร็จไปได้ด้วยความเด็ดขาดในจิตใจของท่านนั่นแหละครับครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกังวลนะครับก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้องมีความผูกพันกับแม่ของท่านเนี่ยค่อนข้างมากนะครับก็เรียกได้ว่าไปกราบขอพรแม่ก็ได้ครับนะฮะ เรื่องราวอะไรต่างๆที่จะทำมันก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวนะครับความเด็ดขาดความเฉียบขาดในจิตใจการเลือกใช้คำพูดนะครับจะทำให้ตัวท่านเนี่ยได้รับความสำเร็จในเรื่องราวที่ตัวท่านจะต้องทำอย่างแน่นอนครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ได้กองที่สองนะครับเรียกได้ว่า ความสามารถในการที่จะใช้คำพูดของท่านเนี่ยในการเสนอ present เรื่องราวอะไรต่างๆเหล่านี้เรียกได้ว่าโอ้โห ทำให้คนเชื่อนะครับนะฮะ คนที่ว่าเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าไม่ไม่ว่าจะเรียกได้เป็นคนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวนะไม่ใช่คนกลุ่มย่อยนะฮะดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่ท่านจะต้องใช้คำพูดมาเกี่ยวข้องในการนำเสนอในการเสนอเรื่องราวอะไรต่างๆในการโน้มน้าวในการจูงใจอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยถือว่าเลือกไพ่ใบนี้เนี่ยเหมาะ มากๆนะครับก็พระมหากัจจายนะนี่จะเป็นถือว่าเป็นเป็นผู้ที่มีความสามารถในการ นะฮะเจรจานะฮะในการเทศนะฮะให้ผู้คนเชื่อนะฮะให้ให้ให้หลงไหลนะไม่ไม่ได้ว่าแม้แต่คนนะโอ้สัตว์ยังเชื่อเลยนะฮะดังนั้นเนี่ย ก็ได้ใบนี้ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ต้องกลัวใช้ได้ฮะใช้ได้ใช้ได้ทีเดียวนะครับก็สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกองที่สามเนี่ย ก็เรียกได้ว่าความคิดอ่านของท่านเนี่ยเป็นคนที่คิดอ่านค่อนข้างจะไกลนะครับไม่ได้คิดถึงแค่เรื่องของตัวเองนะครับก็มองไปถึง คนที่จะได้รับผลนะจากเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารนะครับเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้คือไอ้ความยากของเรื่องราวอะไรต่างๆที่ท่านผ่านมาเนี่ย ก็จะผ่านพ้นไปแล้วนะครับมันเหมือนกับว่าตัวท่านได้พ้นทุกข์พ้นเคราะห์ไปแล้วแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากอำนาจที่มองไม่เห็นด้วยเสียอีกนะฮะดังนั้น วางแผนแล้วก็ดำเนินเรื่องราวไปตามที่ตัวท่านเนี่ยได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นไปนะครับไม่ต้องกังวลครับคิดว่าทำได้อย่างแน่นอนทีเดียวนะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ได้กองที่สี่นะครับก็อะไรที่ท่านกำลังเผชิญอยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยระยะเวลาสั้นๆนะครับก็เนื้อเรื่องหรือเนื้อหาหรือความยากของมันเนี่ย ยอมรับนะครับว่าจะกินเวลาอยู่ค่อนข้างนานนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่จบนะครับไม่ใช่ว่ามันจะไม่จบ มันจะต้องจบลงครับเพียงแต่ว่าการใช้เวลาในการแก้ปัญหาของเรื่องราวเนี่ยยอมรับเลยครับว่ามันอาจจะไม่ทันใจทันความรู้สึกของท่านนะครับนานจริงๆนะครับนานจริงๆเอ่อถ้าเรามองในเรื่องของการรักษาโรคก็คงจะเป็นการรักษาโรคที่ยังต้องใช้เวลานานนะครับส่วนหากจะมองไปถึงเรื่องราวที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง เช่นเรื่องการงานหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ยอมรับเลยครับว่ามันต้องมีความซับซ้อนของเรื่องราวและมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขอยู่ค่อนข้างมากกันเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับในช่วงท้ายของเดือนตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่า จะผ่อนคลายขึ้นนะครับจากภาวะอะไรต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาดังนั้นก็ถือเป็นโอกาสดีครับที่จะได้ตั้งหลักใหม่นะครับ เพื่อที่จะต่อสู้กับเรื่องราวอะไรต่างๆ ที่กำลังจะต้องเจอกันไปนะครับ แต่ผมเชื่อครับยังไงผ่านได้แน่นอน ครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว เจ็ดแปด